Throw your hands up with the Southside Rockers, throw your hands up with the Southside Click, throw your hands up with the Southside Rockers, throw your hands up and just don't quit. Throw your hands up with the Southside Rockers, throw your hands up with the Southside Click, throw your hands up with the Southside Rockers, throw your hands up and just don't quit. Throw your hands up with the Southside Rockers, throw your hands up with the Southside Click, throw your hands up with the Southside Rockers, throw your hands up and just don't quit. Throw your hands up with the Southside Rockers, throw your hands up with the Southside Click, throw your hands up with the Southside Rockers, throw your hands
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ข้าพเจ้าชื่อนายชัยวัฒน์ ทาสวัยนะครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์นะครับผม คณะวิศวกรรมไฟฟ้าครับ ข้าพเจ้าได้มารู้จักพระเจ้าเป็นเวลา10 เดือนแล้วนะครับ ผ่านทางพี่ชายของข้าพเจ้า ซึ่งเชื่อพระเจ้ามาก่อน รู้จักกับพระเจ้ามาก่อนที่คริสตจักรความหวังกรุงเทพนะครับผม ก็ได้กลับมาอธิษฐานเผื่อแม่ข้าพเจ้า ในเรื่องการเป็นโรคไต แล้วซึ่งได้หายขาดจากโรคไต ข้าพเจ้าจึงเชื่อพระเจ้ามาถึงทุกวันนี้นะครับ ก่อนข้าพเจ้าได้มารู้จักกับพระเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้เป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งซึ่งทั้งกินเหล้าสูบบุหรี่ต่างๆนะครับ ซึ่งทำให้ชีวิตของข้าพเจ้านั้นแย่ลงมาก แต่พอข้าพเจ้าได้มารู้จักกับพระเจ้า ก็ทำให้ชีวิตข้าพเจ้านั้นเปลี่ยนแปลงทางด้านที่ดี เลิกจากเหล้าบุหรี่อบายมุขต่างๆ ซึ่งทำให้ตัวข้าพเจ้านั้นแบบมีพระพรกับพระเจ้ามากมาย ผ่านการอธิษฐาน และตัวข้าพเจ้าได้มาพูดคุยกับน้องๆในทีม ซึ่งทีม B-Boy ของข้าพเจ้าชื่อทีม TBR Crew นะครับ ก็ได้พูดคุยกับน้องแมนน้องตาม น้องๆทุกคน เรื่องพระเจ้าแล้วน้องๆก็สนใจ และเขาก็อธิษฐานรับเชื่อกับพระเจ้า แล้วก็มีพระพรมากมายผ่านการอธิษฐานของน้องๆ ก็ทำให้ชีวิตของ ทุกๆคนนั้นเปลี่ยนไปทำให้ ทีมของเรานั้น เติบโตขึ้นผ่านการอวยพรที่มาจากพระเจ้า ผ่านการอธิษฐาน
สวัสดีครับ พวกเรา TTR Crew มารู้จักกับเจ้าพี่บิ๊กนะครับ
ดีค่ะข้าพเจ้าคุณแม่พิญญาคงฉายนะคะ เป็นแม่น้องบิ๊กน้องแบงค์ค่ะ ดีใจมากที่ได้ลูกมาเข้าสังคมทางนี้นะคะ เขาเป็นคนเด็กที่ดีค่ะใฝ่ดีรักเรียนนะคะ รักเพื่อนรักฝูง แล้วก็แนะนำเพื่อนมาทางที่ดีด้วยค่ะ ใครเห็นก็ชื่นชมค่ะ ข้าพเจ้าดีใจที่ทั้งลูกทั้งหลาน เป็นเด็กดีและรักกันผูกพันกันไม่ทอดทิ้งกันค่ะ
ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่มาเป็นครั้งแรกนะครับ ให้เราตัดสินใจที่จะเข้าหาพระเจ้า ให้พระเจ้ามาอวยพรชีวิตของเรา ผ่านการอธิษฐานง่าย ๆ พระเจ้าก็อวยพรชีวิตของเราทางด้านความรักความอบอุ่นมากมาย พระเจ้าให้เราได้ทุกด้านครับผม ก็ขอบคุณพระเจ้ามากมายครับขอบคุณครับ